ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆสมาชิก นิยมพระ เก่าพระใหม่พระทุกรุ่นนะ วันนี้ผมมีพระเนื้อชิน เป็นยุคเชียงแสนนะเป็นพระปางเปิดโลก พระปางเปิดโลกนะครับ ซุ้มประตู นะครับ นี่ครับ ดูความเก่าของเนื้อนะครับเนื้อโลหะนะ ครับ สวยนะครับยังเส้นยังคมชัดนะครับ ดูเกศาของท่านนะครับผม เป็นจุกเป็นจุกนะครับชัดเจนนะดูเนื้อความเก่า ของผิวพระนะครับ เป็นคราบตะกันออกมาเลยนะครับ นี่กล้องผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพื่อนๆยอดไหมครับ ผมชอบดูเนื้อมวลสารนะ ตำหนินี้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่นอกจากว่า ดูเนื้อเสร็จนะครับผมถึงจะไปดูตำหนิ เพราะตำหนินี่ มันดู มันผมไม่ค่อยท่านเท่าไหร่ถ้าผมชอบเนื้อมากกว่านะครับ พระเก่าพระใหม่เนี่ยดูเนื้อรู้เลยนะครับ ถ้าเก่านี่ก็คือยังไงก็เป็นเก่าครับจะเทจะเก๊จะอะไรก็ ความชอบนะครับชอบส่วนตัว ดู โอ้พระกรุนี่ถ้ามีรอยตะไบนี่จบเลยนะด้านข้าง พระกรุต้องไม่มีพระเนื้อชินต้องไม่มีรอยตะไบนะครับ ด้านข้างต้องไม่มีรอยตะไบถ้ามีตะไบโยนทิ้งได้เลย ดูเนื้อนะครับดูเนื้อ ทั้งสีส้มสีขาวสีแดง นะครับ สวยนะสวย พระร่วงปางเปิดโลกนะครับซุ้มประตูยุคเชียงแสนนะฮะ ก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน ผมอยากจะให้ดูเนื้ออย่างชัดๆนะครับ เห็นไหมครับโอ้ย สุดยอดไหมครับเพื่อนๆ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆ แล้ววันไหนมีพระมาอีกผมจะมา ถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ มี มาวันไหนก็ถ่ายวันนั้นเลยครับ ถึงจะพูดไม่เก่งนะครับถึงจะไม่มีสาระแต่ ก็ขอบคุณที่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ที่กดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ